สวัสดีครับผมอยู่ที่สวน
พูดดีๆครับยืนเฉยๆก่อนสวนสาธารณะเหรอคะ
สาธารณะ ครับ ใช่ครับ
หนูมาทำอะไรคะ มาทำอะไร มากับใครบ้าง
น้องโม
แอนนโมด้วยนาตุ้มด้วย
นาตุ้ง หมามี
โอเค อันนี้ดอกอะไรนะ ดอกอะไรคะ โฟโฟรถ อ่าวิ่งเข้าไป
ยิงก็มาเว้ย
อู้
สวยอ่ะ
สวย
สวยอ่ะสวย
<laughs> อุ้ยสวยอ่ะ อืม
อยากมาทุกวันทุกวัน
อยากมาทุกวันเลย โอ้ไม่ไม่ต้องทำการทำงานกันเลยใช่ไหม โอ้ เอางั้นเลยเหรอลูก จะได้ไม่เหนื่อย
บ๊ายบาย เฮ้ยตูน
การ์ตูนอะไรอะลูก
อุ้ยตรงนี้หายไปไหนแล้ววะ
ระวังตก
โฟอย่าทำอย่างนั้น
พูดไม่ทันขาดคำ
มันจะเจ็บขานะลูก ปีบน้ำโมไม่ทำน้ำโมไม่ทำลูก
ยกขาขึ้น
อืม
อะไรอ่ะ ไป
ดอกอะไรนะ ดอกสุพรรณิกา
ว่าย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 
บ้านเราเรียกดอกฝ้ายคำใช่ไหม
ใช่ดอกฝ้ายคำ
ว้าว ว่ายว่าย มู ดันโด จะฮัลโหล ว้า ดันโด
<laughs>
ดันโดดันโด
เปลี่ยนการเปลี่ยนการไม่เอา อันหนักมันมันชิ้นใหญ่แล้วน้องจะถือยังไงล่ะคะลูก ระวังมือค่ะ ระวังมือ มันมีหนามด้วยหรือเปล่า มันมีแง่งมันมั้งนี่
ไม่มีเลยอ่ะ
อืม ระวังโดนโดนตากัน
เฮ้ยปืน เฮ้ย ปืนป้าเอา
<laughs>
ปืนหักนี่หว่า
ปืนหักเลย
ปืนหักนี่หว่า
รู้ว่ามาด้วยกันไง